ผลงานของ PSG อย่างเมื่อเอ็มบัปเป้ เนย์มาร์และเมสซี่ลงเล่นร่วมกัน แม้ปารีสแซงต์แชร์แมงจะได้ลีโอเนลเมสซี่มาร่วมทัพเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา เพื่อเติมเต็มแนวรุกที่มีทั้งเนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้อยู่ก่อนแล้ว และเป็นการสร้างสามประสานที่อันตรายที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้ แต่กระนั้นด้วยเหตุผลด้านความพร้อมของแต่ละคน และแท็กติกที่ต้องปรับเปลี่ยนอยู่เสมอ จนทำให้ถึงตอนนี้ทั้งสามได้ออกสตาร์ทร่วมกันไปเพียง แปด นัดเท่านั้น หนึ่ง เจอคลับบรูซกันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้เวลาหลายอาทิตย์เลยทีเดียวกว่าที่เมสซี่จะเรียกความฟิตกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง และมันก็เกิดขึ้นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ที่คู่แข่งเป็นทีมจากเบลเยียม อย่างไรก็ตามผู้ทำประตูในเกมดังกล่าวของ PSG คืออันเดร เอเรราซะอย่างนั้น และเกมก็จบลงด้วยผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง สอง เจอกับลียง กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่วันหลังเกมกับคลับบรูซ โปเชตติโน่ปรับทีมเล็กน้อย จากเดิมที่เมสซี่ประจำการทางกลางขวา เขาถูกถอยมายืนปั้นเกมในตำแหน่งหมายเลขสิบแทน ขณะที่เดมาเรียก้าวมาตำแหน่งเดิมของเพื่อนร่วมชาติ ลียงเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน แต่ในนาทีที่ หกสิบหก เนย์มาร์ก็สังหารจุดโทษ ไล่ตีเสมอได้สำเร็จ ส่วนเมสซี่ที่ถูกเปลี่ยนออกมาก็แสดงท่าทีหัวเสียอย่างชัดเจน แต่กลายเป็นว่ามาโรอิคาดี้สามารถทำประตูชัยได้ในช่วงทดเจ็บพร้อมช่วยทีมคว้าสามแต้มมาครองได้สำเร็จ สาม เจอแมนซิตี้ เดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แมตช์นี้เป็นสัญญาณแรกที่บ่งชี้ว่าทั้งสามสามารถทำงานร่วมกันได้ โดยช่วยกันพาต้นสังกัดเปิดบ้านต้อนเรือใบสีฟ้า สองศูนย์ โปเชตติโน่ใช้แผนการเล่นแบบโต้กลับโดยมีเมสซี่ทางขวา เอ็มบัปเป้ตรงกลาง และเนย์มาร์ทางซ้ายเหมือนเกมคลับบรูซ ทั้งสามสลับตำแหน่งคอยวิ่งหาช่องสร้างความอันตรายต่อแนวรับของเป๊ปอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่เมสซี่จะเบิกประตูแรกของตัวเองได้สำเร็จจากการแอสซิสต์ของเอ็มบัปเป้ สี่ เจอกับแรนส์เดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชัยชนะและรูปแบบการเล่นที่น่าตื่นใจในเกมก่อนหน้า เพียงเพื่อจะมาแพ้แรนส์ในลีก สองศูนย์ เนี่ยนะ แถมทั้งสามยังแทบไม่ได้เรียกเหงื่อให้กับเกมรับคู่แข่งได้เลย ห้า เจอกับมาร์เซย์เดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมสซี่และเอ็มบัปเป้ได้ลงเล่นร่วมกันในเกมกับไลป์ซิกเมื่อเนย์มาร์ไม่ฟิต โดยที่ทั้งคู่ช่วยกันยิงให้ทีมเอาชนะคู่แข่งจากบุนเดสลีกาไปได้ สามสอง ดาวเตะชาวบราซิลกลับมาพร้อมรับบทตัวปั้นเกมในเกมลีกที่ออกไปเยือนโอลิมปิกมาเซย์โดยเมสซี่คอยประสานงานกับไฮคามี่ทางด้านขวา แต่ท้ายที่สุดก็ลงเอยแบ่งแต้มกันแบบไร้สกอร์ ศูนย์ศูนย์ โดยที่เปาโรเปสในด่านของทีมเจ้าบ้านช่วยทีมเอาไว้ได้มากเลยทีเดียว หก เจอกับน็องต์ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอกันไปอีกเดือนกว่า กว่าที่ทั้งสามจะได้ลงเล่นร่วมกันอีกเพราะติดเบรกทีมชาติแต่มันก็คุ้มค่า เพราะมันคือเกมที่เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์เจ็ดสมัย ยิงประตูแรกให้กับตัวเองในลีกเอิง ก่อนจะแอสซิสต์ได้ด้วย เอ็มบัปเป้ก็ยิงได้อีกประตู พาทีมเก็บชัยชนะ สามหนึ่ง ในเกมที่อึดอัด เพราะต้องเล่นโดยมีคนน้อยกว่า เมื่อเคเลอร์นาบาสโดนใบแดงไล่ออกไปในช่วงกลางครึ่งหลัง เจ็ด เจอกับแมนซิตี้ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอ็มบัปเป้ยิงประตูแรกของทีม ขึ้นนำแมนซิตี้ถึงเอติฮัดสเตเดียม โดยที่ทั้งเมสซี่และเนย์มาร์ต่างก็มีส่วนร่วมกับประตูด้วย อย่างไรก็ตาม จากนั้นลูกทีมของเป๊ปก็โชว์ฮึดยิงสองประตูแซงคว้าชัยชนะสำเร็จ โดยที่แข้งสามประสานเงียบกริบ แปด เจอแซงเอเตียน พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมสซี่ทำแฮตทริกแอสซิสต์ในเกมดังกล่าว เพื่อช่วยทีมคว้าชัยชนะ สามหนึ่ง ก่อนที่เนย์มาร์จะมาบาดเจ็บเอาในช่วงท้ายเกม และคงต้องพักฟื้น ไปจนถึงอย่างน้อยสิ้นเดือนนี้เป็นอย่างต่ำ เลอันโด ปาเรเดส กองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมง ปฏิเสธย้ายไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในดีลของตองกี เอ็นดอมเบเล่ สื่อฝรั่งเศสรายงานว่าเอ็นดอมเบเล่เป็นที่สนใจของมาริซิโอ โปเชติโน่ เทรนเนอร์ของ PSG ที่อยากได้ตัวกองกลางฝรั่งเศสไปร่วมทีม แม้จะโดนเลโอนาร์โด ผู้อำนวยการกีฬาปฏิเสธช่วงหน้าร้อน แต่ตอนนี้บอร์ดบริหารของทีม เปิดไฟเขียวให้ดำเนินการได้แล้ว ตามรายงานระบุว่าแข้งวัย ยี่สิบห้า ต้องการย้ายไปเล่นในถิ่นปาร์คเดอแปรงเช่นเดียวกัน แต่ได้ปฏิเสธข้อเสนอจากทีมอื่นไปหมด เพื่อหวังย้ายไปเล่นให้กับ PSG โดยสื่ออย่างเลกิประบุว่าการเจรจาในรูปแบบการยืมตัว บวกกับออปชั่นในการซื้อขาด กันนั้นในรายงานของ ไอ เอ็ม ซี เปิดเผยว่า